เก็บชิ้นใหญ่
เก็บกินแล้วเก็บ
ขอเวลาพี่อากินข้าวก่อนลูก
เก็บแม่ ป้าปุ๊ช่วยด้วยหนูจะเล่น
ไป ขอเวลาพี่อากินข้าวก่อนนะด้วย
เอ้ยเชื่ออ่ะ
อิ่มไหมยัง
คิดก่อน
เอาไปเก็บอิ่มแล้วยัง ไปนั่ง เก็บลูก
ไว้นี่
นิ่ง
หยิบมาจากตรงไหนไปเก็บนะ
นี่ไง
พี่ได้ตังค์ยัง
ข้าวนาที ไม่เล่น มา นั่งลงนั่งลง
เรียบร้อย
เว้ยกอดอกเลย
อ๋อ ลงถ้วยเหรอ
อันนี้ของใครเนี่ย
เออมีอะไรก็ให้มันกินหน่อยเด็กมันไม่ฝากฟังไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ก็หนูติดแล้วอ่ะข้ามบอก ไม่เอา
ไม่หรอกแต่พี่วันเขา
น้องบิวนี่ บิวบอกเลย
จะเอามาให้ตอนบ่าย
คุณครูแม่ห้ามา
ๆตังได้ไงแต่จะตาย เดี๋ยวเล่นเสร็จต้องคืนน้องนะ
ฮะ
มีอะไรก็ให้มันกินไป
4 3เป็น 9 เอาไหม
มีป่ะล่ะอยู่เมืองทอง
4 3
พอดีลูกแกมา
4
แต่ตังเดี๋ยวเอามาให้พี่เอง
มีสมาธิ
พี่เอาใบเบิกฝากตังไว้นะ
4 4 3 12 4 4เป็นเท่าไหร่
ถ้าถามฟังให้ไปก็จะเป็นไปเบิกตรงไหนเดี๋ยวพี่เอาให้ นะแล้วก็ ใบเบิกก็สำเนาบัตรประชาชนถ่ายไว้ให้เรียบร้อย ได้ให้ฟังให้มันมาก่อนให้สงกรานต์ให้มาได้ พี่จ๋า รับหรือไม่รับอ่ะเออ เด็กมากันเยอะเด็กมากันเยอะเปล่า อ้าวเหรอ